ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับนัทก็รีวิวจัดส่งนะครับ ทั้งหมด 3 รายการนะครับ 3 คันนี้นะครับปลายทางเลยครับสายเหนือนะครับ สายเหนือนะครับ ก็ตัวแรกนะครับไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคูโบต้า L4018 นะครับ ตัวนี้ปรับสภาพทำสีคันล่างนะครับ ตัวนี้ก็ลงที่อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อัด3เลยครับวันนี้ ส่วนอีกหนึ่งคันครับคูโบต้า KRT 140 พัทนะครับ ตัวนี้ก็ไปลงที่อำเภอวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลกเช่นกันนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้านะครับ ทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ให้ความอุปการะนะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ได้มีโอกาสนะครับ จัดส่งขึ้นสายเหนือนะครับ ตัวนี้ขึ้นสายเหนือนะครับ บ่อยมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ อยู่สายเหนือนะครับ ใกล้ๆนะครับ เราจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 ครับ 0918611191 นะครับ ตอนนี้ก็รอเอาอุปกรณ์ขึ้นนะครับ เจ้าตัว 3608 คันโค้งเนี่ย เราไปลงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายก็จะได้อุปกรณ์นะครับ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ มีชุดดันดินหน้านะครับ แบบคันโค้งแล้วก็ผันพรวนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวตัดหญ้าขนาด1.20 เมตรนะครับ ส่วนเจ้า L4018 นะครับ ก็จะมีด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนใหม่จากค่ายนาซานะครับ ส่วนเจ้า KRT 140 พัทนะครับ ก็จะมีดันดินหน้านะครับ ผาน 3 ล้อกันจมแล้วก็คาดนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองสินค้าจากทีมงานของเรานะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ครับ เรายังมีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 40 รายการนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงไม่น้อยกว่า 100 รายการนะครับ ของร้านเรานะครับ หน้าร้านเราก็จะเป็นแบบนี้ครับเตรียมจัดส่งนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นเจ้าคูโบต้า B2140 นะครับ รถสภาพสวยๆเลย 550 ชั่วโมงครับ ตัวนี้2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ไม่มีชุดใบดันนะครับ ลูกค้าจะเอาไปตัดหญ้าที่สวนทุเรียนนะครับ ปลายทางเลยนะครับ ไปที่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ พร้อมกับตัวตัดหญ้านะครับ ขนาด 1 เมตรนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองนะครับ สินค้าจากทีมงานของเรานะครับ วันนี้เอาทีมขนส่งเจ้าประจำนะครับ ทีมงานพี่เยานะครับ เป็นคนรับหน้าที่ส่งมอบนะครับ ตัวนี้นะครับ กับเจ้า D-Max All New ครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ของคูโบต้านะครับ L3608 SP ครับ ตัวนี้สีเดิมนะครับ สีเดิมๆนะครับ รถสวยนะครับ สภาพกริบมากนะครับ ตัวนี้นะครับ 95% ได้นะครับ ตัวนี้พร้อมกับอุปกรณ์ใหม่นะครับผานพวนจากค่ายนาซานะครับผาน 5 ใบนะครับ ไปพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับจัดส่งลูกค้านะครับที่อำเภอพนานิคมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เจ้ายักษ์ใหญ่นะครับช่างน้อยสายจวดนะครับ รับหน้าที่ส่งมอบนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้ามีอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองสินค้าจากทีมงานของเรานะครับ เมื่อวานลูกค้าเข้ามาทดสอบระบบนะครับ ถูกใจพร้อมบอกจัดส่งเลยพรุ่งนี้นะครับ จัดให้ครับตามคำขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับจัดส่งนะครับเป็นรายการสุดท้ายสิ้นเดือนนะครับกับคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับตัวนี้จัดส่งลูกค้านะครับที่อำเภอคำตากล้านะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองนะครับ สินค้าจากทีมงานของเรานะครับช่างน้อยครับขึ้นรถได้เลยครับผมตัวนี้ก็มีการปรับสภาพนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับเปลี่ยนแผ่นราคาใหม่นะครับ ใส่ท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์ณัฐแทรกเตอร์นะครับสติกเกอร์ครบเหมือนเดิม นะครับ พร้อมเก็บสีผานนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถแทรกเตอร์ปรับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เรายังมีให้ท่านเลือกนะครับ อีกไม่น้อยกว่า 30 รายการนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 ครับ 0918611191 ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูรถได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ช่างน้อยสายจวดครับรับหน้าที่ส่งมอบนะครับคำตะกร้า กับวังสามหมออยู่ไม่ไกลกันนะครับ ประมาณ ไม่ถึง100 โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ